นครปฐม กองทัพอากาศจัดเต็ม งานวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดรันเวย์ แสดง Air Show เต็มรูปแบบที่โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม กองทัพอากาศเปิดสถาบันผลิตนักรบทางอากาศของกองทัพอากาศ ที่โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ให้เด็กๆได้เข้ามาร่วมกิจกรรม ในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีการจัดแสดงการบิน Air Show อย่างเต็มรูปแบบ นำโดยพลอากาศเอกอลงกรณ์ วัณณรถ ผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็นประธาน ซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชน โดยในปีนี้ได้ปรับเปลี่ยนสถานที่จากกองบิน หก ดอนเมือง มายังโรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ซึ่งการจัดงานวันเด็กแห่งชาติครั้งนี้ เยาวชนจะได้เข้ามาเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ด้านการบินและภารกิจของกองทัพอากาศอย่างใกล้ชิด เป็นการเปิดประสบการณ์โลกทัศน์ความกล้าแสดงออกให้กับเด็กและเยาวชน ภายใต้คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ว่า รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารอากาศได้กล่าวเปิดงานเสร็จ ก็ได้มีเครื่องบิน เอฟ สิบหก บินผ่านพิธีเปิด และเครื่องบิน เอ ยู สองสาม บินปล่อยควันสีธงชาติ ถือเป็นการเปิดงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของกองทัพอากาศอย่างเป็นทางการ โดยวันนี้จะเปิดให้เข้าชมการแสดงทางอากาศยานต่างๆถึงเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ สำหรับกิจกรรมประกอบด้วยการจัดแสดงการบินของอากาศยานแบบต่างๆของกองทัพอากาศที่บอกเล่าเรื่องราวการปฏิบัติภารกิจปกป้องน่านฟ้าไทย อาทิการบินต่อสู้ในอากาศ การบินโจมตีทางอากาศ การบินค้นหาและช่วยชีวิต การบินแสดงสมรรถนะอากาศยาน และการแสดงบินหมู่สี่ นอกจากนี้ยังมีการตั้งแสดงอากาศยานและยุทโธปกรณ์ภาคพื้น การแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์ทหารอากาศ นิทรรศการและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ News24 ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน